อาจารย์มาหาเริ่มเลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาดูพิธีบวงสรวง
เอามาแล้วครับ 500
ครับผม
เอาโอ้ยจังหวะรับหน่อย500 บาทสา
ครับ
ธุ
ฮัลโหล ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะไม่เป็นไรครับเสียงอาจจะไม่
มาหาเล่าเรื่องประวัตินางชีด้วยนางชี
ครับก็มีผู้กำกับบอกว่าผู้กำกับบอกให้ผมเล่าเรื่องนางชีให้ฟังด้วยนะครับนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆไปเนาะไปเรื่อยๆอาจารย์ในช่วงเวลาที่เราจะทำพิธีบวงสรวงนั้นนะครับก็จะอยู่ที่ฮัลโหล
นี่นะครับ ก็ขัดข้องนิดหน่อยนะครับ เราอยู่ในงานบวงสรวงของ
ครับไม่เป็นไรนะครับเขาบอกว่า อุปสรรคไม่มีบารมีจะไม่เกิด แต่ถ้าพูดไปจนเลยเตลิดไปโดยที่คณะศรัทธาไม่ทำบุญนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเหมือนกันนะครับนะครับมันมีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งครับพี่น้องสาธุชนท่านทั้งหลายครับตั้งแต่ผมก้าวเข้ามาสู่วัดนางชีแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตมากที่สุดก็คือผมอยากจะพูดคำหนึ่งพี่น้องเขาบอกว่าอยากจะดูสาวงามนั้นต้องไปเมืองเหนือ ถ้าอยากจะดูนาเกลือต้องไปสมุทรสงคราม ถ้าอยากจะทานข้าวหลามต้องไปนครปฐม ถ้าอยากจะดื่มนมโคต้องไปที่ราชบุรี แต่ถ้าอยากจะดูคณะศรัทธาญาติโยมที่ดีๆมีใจใสศรัทธาในทางพระพุทธศาสนานั้น ให้มาที่สถานที่ตรงนี้ครับ แล้วสิ่งหนึ่งก็คือต้องบอกความจริงเลยว่า ทั้งวัดนาคกทั้งวัดนางชีนั้นถือว่าเป็นวัดบ้านพี่เมืองน้อง นะครับแล้วก็วัดทั้งสองวัดก็กำลังพัฒนา ครับโดยเฉพาะนะครับวัดนางชีก็กำลังสร้างถาวรวัตถุเป็นการบูรณะเพราะว่าเป็นวัดเก่าแก่ อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยครับเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็ติดริมคลองนั้นนะครับสมัยก่อนนั้นถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดนะครับออกไปก็จะเป็นวัดราชโอรสอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับก่อนเวลาที่จะบวงสรวงนั้นกระผมก็จะถือโอกาสนะครับบอกเล่าเก้าสิบนะครับให้กับทางพี่น้องสาธุชนทุกๆท่านนะครับที่ตรงบริเวณพระอุโบสถนะครับอุโบสถหลังนี้นะครับถ้าท่านสังเกตเห็นนะครับท่านจะเห็นว่าเป็นอุโบสถที่สร้างนะครับในรุ่นใกล้ๆเคียงกันนะครับกับทางวัดราชโอรสนะครับท่านก็จะเห็นว่าจะมีการสร้างแบบเรียบง่าย ไม่มีใบช่อฟ้าไม่มีอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ ในยุคนั้นนะครับเป็นการก่ออิฐถือปูนซึ่งถือว่าเป็นการก่อสร้างที่ทันสมัยแล้วถาวรวัตถุนะครับที่ท่านทั้งหลายเห็นตรงนี้ อาจจะมีการทรุดโทรมบ้างก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ดีขึ้นก็ฝากพี่น้องสาธุชนพุทธบริษัททุกๆท่านเลยนะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้นะครับนะท่านก็คงจะพอมองเห็นแล้วว่าเรายังต้องการวัตถุจตุปัจจัยอีกนะครับใน เพื่อที่จะแปลไปเป็นอิฐไปเป็นหินไปเป็นปูนไปเป็นทรายนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องท่านทั้งหลายที่ยังไม่ได้ติดบายศรีนะครับ ที่ยังไม่ได้ติดบายศรีก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีบวงสรวงจตุปัจจัยไทยธรรมทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องนั้นไม่ได้เอาไปไหนเลยนะครับทางคณะกรรมการบอกว่าร่วมในการสร้างแล้วก็ปฏิสังขรณ์วัดนางชีของเรานะครับเรียกว่าสร้างถาวรวัตถุเพื่อให้เกิดความสวยงามใครเห็นก็เกิดศรัทธาพระพุทธศาสนานั้นจะอยู่ยังมาเลยจ้าลูกมาเลยจ้าจ้า สาธุสาธุดังๆลูกสาธุใส่ลงไปลูกสาธุนะครับนะบุญกุศลตรงนี้เลยจ้าตรงนี้เลยจ้าตรงนี้มาตรงนี้เลยตั้งจิตอธิษฐานสาธุพุทโธโภคาลาภาเงินมีธัมโมโภคาลาภาเงินมีสังโฆโภคาลาภาเงินมีขอให้สามีเลี้ยงดูดีๆตลอดชีวิตนะจ๊ะ สาธุ ครับมาเลยจ้ามาเลยเร็วใครจะติดบายศรีอีกเชิญเลยจ้าเชิญเลยนะครับนะ วันนี้ก็รับคาถามหาเศรษฐีแม่จัดหรือยังจ๊ะเรียบร้อยแล้วนะแม่เนาะโอ้โหแม่มีส่งสัญญาณมาด้วยเนาะจ้ามาเชิญเลยจ้าท่านใดที่จะติดอีกนะครับนะก็เพื่อเป็นการร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าพระพุทธศาสนานั้นจะอยู่ยั่งยืนยงก็ด้วยอาศัยเราพวกเรานะครับในการร่วมด้วยช่วยกันนะครับดังนั้นได้ข่าวว่าเรามีวัตถุมงคลด้วยใช่ไหมครับอาจารย์โอมเนาะ ช่วงท้ายจะแจกเพราะฉะนั้นจะต้องอยู่กับเราจนกระทั่งถึงช่วงท้ายนะครับนะ เป็นข่าวดีครับแล้ววัตถุมงคลรุ่นที่จะแจกนี้ นะครับจ๋า อ๋อผ้ายันของท่านปู่เวทจำนวนทั้งหมด400 ผืนนะครับนะแล้วก็ อาจารย์ป๊อกโอ้ครับผมอาจารย์ป๊อกบ้านวิมานเวทสนับสนุนผ้ายันท้าวเวสสุวรรณโน ท้าวเวสก็กำไรผ้านะครับสาธุนะอาจารย์ป๊อกด้วยครับสาธุ นะครับอาจารย์ป๊อกเนี่ย ต้องบอกเลยครับมีความมั่นคงมากเลยครับ <laughs> อันตรงไหนเนี่ยท่านก็พยายามที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการจรรโลงพระพุทธศาสนานะครับไปตรงไหนท่านก็พยายามที่จะชักชวนคนทำบุญนะครับแล้วก็อย่างว่าการทำบุญนั้นก็อยู่ที่จิตศรัทธาของแต่ละท่านครับเชิญเลยจ้าเชิญเลยนะครับท่านใดที่จะร่วมนะครับในการติดยอดบายศรีสาธุอานิสงส์ของการติดยอดบายศรีนั้นท่านบอกว่าชีวิตของทุกท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับเพราะว่าบายศรีนั้นถือว่าเป็นของสูงนะครับบายศรีถือว่าเป็นของสูงคำว่าบายเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือฟางข้าวนะครับบายศรีก็คือนะครับสิ่งที่เป็นของสูงเพื่อที่จะใช้ในการบูชาเทพไทเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ห้องช่องบาดาลนะครับแล้วงานอย่างนี้พี่น้องสาธุชนที่รักทุกท่านครับไม่ใช่ว่าจะจัดขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับจะต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจะต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าความพร้อมเพรียงที่จะจัดขึ้นมาได้ไม่รู้ว่าจัดในปีนี้แล้วนะครับในครั้งนี้แล้วอีกกี่เดือนจะได้จัดอีกเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ต้นทุนบุญกุศลเกิดขึ้นณที่นี้แล้วนะครับที่ท่านจะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างหรือว่าในการบูรณะปฏิสังขรณ์ของวัดนางชีเรานั้นไม่ได้ง่ายๆนะครับนะแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือท่านยังจะได้ผ้ายันของปู่เวทอีก นะครับ ให้อาสาธุสาธุอาสาธุเอามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆวันนี้ถ้าได้ยอดหมื่นนึงผมไม่วางไมค์นะครับ จ้า อ้าวอันนี้ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะ แต่เราจะประชาสัมพันธ์ดีไหม จะบอกสักหน่อยเนาะเอาไม่ว่ากันนะกระซิบอีกสักนิดนึงครับถ้าไม่รักกันจริงไม่บอก ในการบวงสรวงทุกครั้ง ทุกเดือนทุกวาระทุกครั้ง ที่ทีมงานของทางท่านอาจารย์โอมเป็นเจ้าพิธีท่านอาจารย์โอมท่านอาจารย์คืนพิธี ออกทุกงวด ผมไม่ได้พูดนะไม่ได้ยินนะออกทุกงวด พี่น้องสาธุชนทุกท่านครับ ท่าน อย่ารีบไปไหนเสร็จแล้วท่านรับพยัญเสร็จแล้วรับกำไรเสร็จแล้วรับวัตถุมงคลเสร็จแล้วแล้วท่านอย่าลืม ดู เสียงดังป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 ังนี่แหละครับ มีเลขประทัดหนึ่งเลข แล้วก็ออกทุกงวดด้วย อันนี้พูดให้ฟังเลยนะครับอันนี้ไม่ได้บอกพี่น้องสาธุชนญาติโยมนะครับว่าเป็นการบอกอะไรแต่ให้รู้กันไหนๆว่าทุกครั้งถามว่าผมเคยถามท่านอาจารย์โอมอาจารย์โอมครับ ในการทำพิธีบวงสรวงเนี่ย พวกเกี่ยวกับเครื่องบวงสรวงอะไรต่างๆเนี่ยท่านได้เจ้าภาพมาจากไหน ท่านอาจารย์บอกว่าเจ้าภาพนั้น ศรัทธาพี่น้องช่วยกันครับ ศรัทธาพี่น้องด้วยกันโดยที่ทางวัดนั้นนะครับเราไปบวงสรวงที่ไหนทางวัดท่านไม่ได้ support นะครับ ท่านบอกว่านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมนะครับ เจ้าภาพนั้นร่วมด้วยช่วยกัน เพราะฉะนั้น วัตถุหรือว่าสิ่งของที่ท่านบริจาคจตุปัจจัยที่ท่านบริจาคนะครับทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดเห็นไหมคุณแม่ควักแบงค์ร้อยออกมาแล้วผมไม่ได้มองนะ แต่คุณแม่ท่านจะเดินมานะครับสาธุคุณแม่นะครับคุณแม่บริจาค100 บาทคุณแม่ครับ ขอให้มาเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านสาธุนะคุณแม่นะเชิญเลยจ้า มีอีกไหมครับมีอีกไหมเดินมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับนะกระซิบอีกหน่อยนึงครับ เลขประทัดเนอะ เลขประทัดเนอะ แล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่ ผมไม่ได้พูดนะ ผมไม่ได้พูดนะครับผมไม่ได้พูด คุณแม่ดูเวลาสักนิดหนึ่งคุณแม่เอาอีกสักหน่อยนึงนะแม่เดี๋ยวที่ฐานอีกนิดนึงนะเอาคุณแม่มาแล้วสาธุดังๆผมพูดถึงก่อนจะได้เงินคุณแม่กันแล้วกันแหละ ถ้าไม่ได้เงินคุณแม่ผมไม่หยุดอ่ะสาธุดังๆใส่ลงไปเลยจ้าสาธุสาธุ เห็นไหมครับใครน้อยจะลุกมาเป็นคนที่สองอีกนะครับเนาะ ลุกมาเลยจ้ะมาเลยนะลุกมาเลยแต่สำหรับ ได้นี้ยังไม่แจกนะจะโอมเนาะยังไม่ให้เนาะให้ผ่านพิธีก่อนเนาะ ท่านใดนะครับนะร่วมบริจาคเท่าไหร่ก็มาไว้นะครับเนาะเสร็จแล้วก็ท่านก็ค่อยเดินมารับจากมือของอาจารย์ที่เป็นสาธุแม่จ๋าเดินมาเลยจ้า สาธุ โอ้ย แม่จ๋าอายุแท้ๆขอให้แม่เกินร้อยเนาะ โอ้ยแม่บอกว่าไม่เอาเยอะไปนะครับไม่เอาเยอะไปนะครับนะมีความสุขความเจริญนะครับสัพพทานังนะครับธรรมทานังจงรักษานะครับนะเพราะฉะนั้นคนที่ทำบุญก็ได้บุญคนที่พูดดีก็ได้สิ่งที่ดีคนที่บอกบุญก็ได้บุญนะครับวันนี้อาจารย์บุรพาเชตวันนะครับได้มาชี้ทางออกมาบอกทางบุญร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัดนางชีกับทางท่านอาจารย์โอมกับทางท่านอาจารย์ปืนและก็อีกหลายๆท่านนะครับนะก็รออีกสักนิดสักหน่อยนะครับถึงแม้ว่าเวลากับวาลีนั้นไม่ได้มีไว้คอยใครก็แล้วแต่นะครับแต่ อาจารย์โอมอาจารย์ต้นเนาะ อาจารย์ต้น ครับไม่เป็นไรพอเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็คงจะได้ทำความรู้จักกับอาจารย์ว่าอาจารย์ปืนนี่ผมรู้จักดีผมติดตามท่านตลอดเลยแต่ท่านไม่ได้ติดตามผมนะ ครับผมนะเอาพี่แต้มเดินมาเนี่ย ถึงว่าพี่แต้มเดินมาจะอีกสักพันหนึ่งนะครับนะเอาก็ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับขออนุญาตชี้ทางออกบอกทางบุญให้กับคณะสัตยาสาธุชนพี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่เดินเข้ามาสู่วัดนางชีนะครับ เดินเข้ามาสู่วัดนางชีแล้วท่านก็จะอาจจะเห็นนะครับโต๊ะที่ตั้งบวงสรวงอยู่ก็อยากจะบอกทุกท่านว่าวันนี้เป็นวันดีวันอื่นจะดีหรือสำคัญแค่ไหนก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้นะครับเพราะวันนี้พวกเราได้ทำหน้าที่ในการบวงสรวงนะครับองค์ปู่เวสสุวรรณโนของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องสาธุชนทุกท่านครับท่านใดที่อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลอยากจะร่วมด้วยช่วยกันอยากจะชี้ทางออกมาบอกทางบุญด้วยกันก็ขออนุญาตเรียนเชิญเดินลงมาทางนี้เลยเนาะจตุปัจจัยของท่านทุกบาททุกสตางค์นั้นนะครับเข้าสู่วัดนางชีนะครับเพื่อที่จะร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับเพราะวัดเรานั้นเป็นวัดเก่าแก่ครับนะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็มีการบูรณะมาเรื่อยๆนะครับวัดในเขตฝั่งทนนั้นก็จะมีหลายๆวัดครับนะที่ได้สร้างนะครับตั้งแต่ต้นปลายกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็จะมาบูรณะมากที่สุดก็คือในช่วงของรัชกาลที่3ที่ท่านได้มาสร้างวัดราชโอรสนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถาวรวัตถุในแต่ละ หลายสถานที่นะครับก็จะมีรูปแบบคล้ายๆกันนะครับก็ท่านจะได้สังเกตนะครับบางท่านบอกเอ๊ะทำไมไม่มีช่อฟ้าจ้าสาธุจ้าแม่จ๋าสาธุ แม่ตั้ง อธิษฐาน ไม่เป็นไรแม่ใส่กระปุกเดียวก็ได้ครับใส่ตรงนี้เลยแม่สาตั้งจิตอธิษฐานนะครับแม่ค้าขายใช่ไหมครับนะก็ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะทำมาค้าขายค้าคล่องนะครับนะไปที่ไหนก็มีแต่คนรักสาธุตั้งจิตอธิษฐานแม่จ๋าคุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะ แม่สายทอง อะไรนะแม่ แม่สายทองสิกขันธกะสมิทสาธุเทพยดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ห้องต้องบาดาลจงมาเป็นสักขีพยานว่าแม่สายทองนั้นได้ร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาคจำนวน 1,000 บาทสาธุ ใส่ตรงนี้เลยแม่ตรงนี้ตรงกลางเลยทุกคนแม่เข้าได้ไหมตรงนี้ แม่บอกว่าอยากใส่ตรงกึ่งกลางเนาะ ใส่บัตรพระเกียรติแม่ตรงกึ่งกลางนี่บัตรพระเกียรติแม่ ใส่ข้างบนเลยจ้ามาแล้วคุณแม่สายทองมาแล้ว 1,000 บาทหันไปทางนี้ใครน้อยจะ 1,000 บาทเนาะอย่าหลบตาผมนะครับจ้องมาที่ตาผมจ้องจ้าจ้องจ้าจ้องหน้าที่หลบตาเยอะเลยนะครับนะเอาแม่สายทองมาแล้ว 1,000 บาทเนาะเอาเลยจ้าใส่ตรงบัตรพระเกียรติเลยจ้าแม่จ๋าจ้า แม่นั่นแหละแม่สาธุพุทโธโภคาราบมาเงินมีธัมโมโภคาลาภมาเงินมีสังโฆโภคาลาภมาเงินมีสาธุอมสวาสักสวาหังขอให้แม่สายทองมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายคล่องสาธุนะแม่เนาะสาธุแม่สายทองมาแล้ว 1,000 แล้วยังอีก 1,000 นะใครจะมาเอาใคร จะ เอาแหมของยานี่ก็แม่ เดี๋ยวผมก็ไปเรื่อย เชิญเลยจ้ะมาเลยจ้าตรงไหนจ้าเอาเลยจ้า ได้จ้าเชิญเลยจ้าใส่ที่โอ่งเลยนะใส่ที่โอ่งเลยตั้งจิตอธิษฐานนะครับใส่ตรงโอ่งไหนครับอันนี้เป็นโอ่งน้ำมนต์เนาะ ใส่หน้าใส่ข้างบนครับใส่โอ่งข้างบนได้เลยนะครับตรงนั้นครับตั้งจิตอธิษฐานมาเลยจ้าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะเราร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนางชีของพวกเรานะจ๊ะมาเชิญเลยจ้ะแล้วก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับก็คือหลังจากทำพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วนะครับทำพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วท่านอย่ารีบไปไหนครับเรามีพยานปู่เวทนะครับที่ผ่านการบวงสรวง ที่ผ่านการทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็ในหลายๆวัดนะครับนะที่พวกเราได้ไปทำพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็วัดนี้ร่วมด้วยนี่นะครับนะแจกให้กับทุกท่านเลยนะครับท่านที่เข้ามาร่วมพิธีท่านได้นะครับผ้ายันของปู่เวทไปนะครับหรือว่าท่านได้สร้อยนะครับที่เป็น ลุงเจ็ดสีนี่นะครับนะท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานเพราะปู่เวสสุวรรณนั้นถือว่าเป็นนายแห่งยักษ์ นะครับถือว่าเป็นนายแห่งยักษ์แล้วก็เป็นพูดง่ายๆว่าสิ่งใดที่มันไม่ดีนะครับที่จะเข้ามาสู่ครอบครัวเรานะครับท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานนะท่านก็ตั้งจิตท่านอาจจะสวดคาถาสักนิดหนึ่งก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ ท่านก็ว่าไปได้เลยครับนะ จะเป็นสวดคาถาบุรพารัศมีได้ไหมได้บุรพารัศมีพระพุทธกุณังบุรพารัศมีพระธรรมเมตังท่านก็สวดของท่านได้เลยเป็นการบูชาทั้ง8ทิศได้ทั้งหมดเลยหรือจะเป็นคาถาบูชาปู่เวทก็ได้ทั้งหมดเลยครับอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนกรณังสุขังอหังสุขโตนโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกังยักขพันตาปะปุริโตเวสบุสพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนโมพุทธายะท่านก็สวดของท่านไปได้เลยหลายคนถามว่าเอ๊ะโฆษกพูดอย่างนี้ โฆษกเคยเห็นเทพไหม เริ่มจ้องมาแล้วนะเคยเห็นเทวดาไหมพี่น้องสาธุชนทุกท่านครับในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นท่านได้กล่าวเอาไว้ในเรื่องของการบูชาเทพนะครับในเรื่องของการกล่าวถึงการไปเกิดเป็นเทวดาอย่างที่ท่านว่านะครับเอวเมสุตังเอกังสมยภาควาสาวัตอุมมานังเทวานังสาพังสุตวาจาตุมมหาราชิกานังนั่นแหละครับนะ นั่นแหละคือการสวดนะครับเป็นการสวดเพื่อที่จะ บูชานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะให้เป็น เรียกว่าเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจโอ้ยผมพูดมาแล้ว5 นาทีเงินยังไม่มาเลยอาจารย์โอม อาจารย์โอมอาจารย์ปืนผมพูดมาแล้วใน3 นาทีผมจับเวลาแล้วนะตังยังไม่มาเลยช่วงนี้ ทำยังไงเนี่ย ตรงนี้จ้ะนี่ใส่นี่เลยมาใส่ตรงนี้เลยใส่จบขึ้นเนี่ยจบที่หัวก่อนจ้ะจบที่หัวก่อนสาธุมาแล้วครับมากน้อยไม่ว่ากันครับแต่ว่าเวลา1 นาทีที่ผมพูดไปเงินต้องลุกมานะจ๊ะ ต้องมีเงินมานะ ผมมาถวายเสียงเป็นทานนะเนี่ยเนาะเอามาเนาะใครจะลุกมาอีกเนาะเห็นไหมครับมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วใครเนาะใครจะเดินมาอีกครับนะ เวลาก็ผ่านไปแล้วเหลือเวลาที่จะปิดต้นทุนบุญกุศลอีกเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นเอง นะครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นเองครับท่านใดจะมาปิดยอดเขาเรียกว่ายอดไฟสีให้ผมนี่ก็ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา มาเลยจากมานะเพราะว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นั้นนะครับนะนำเข้าร่วมหรือว่านำเข้าเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนางชีของเราอยู่แล้วแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับวัดนางชีอยู่ในใจแล้วก็ยังเหลือวัดนาคปกใช่ไหมครับวัดนาคปกก็ขอให้อยู่ในอ้อมอกและก็อ้อมใจอีกนะครับทำบุญทำกุศลเนี่ยนะครับนะ วัดไหนได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าทำวัดนางชีแล้วก็เหลือวัดนาคปกแล้ววัดนาคปกนั้นท่านก็จะมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาหลายๆอย่างด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบวชเณรภาคฤดูร้อนหรือไม่ว่าจะเป็นการรู้สึกมีปฏิบัติธรรมทุกปีนะครับแล้วน่าจะทุกเดือนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็พอเข้าไปในพระอุโบสถนั้น รู้สึกจะมี นะครับนะตรงนั้นใช่ไหมฮะมีอะไรหลายๆอย่างครับที่วัดนาคปกนะครับนะ ก็เห็นภาพแล้วนะครับก็อยากให้สาธุชนพุทธบริษัททุกท่านครับร่วมด้วยช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาเนาะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นครับนะสถานที่ตรงนี้เราเปิดให้กับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านอยู่แล้วนะครับมาผ่านไปได้1 นาที2 นาทีเนี่ยมันจะต้องมีคนลุกมานะครับก็ไปลุกมาผมอ่านใหม่แล้วเนี่ยนะ ลุกมาเร็วจะมีใครเนาะรอรอรอนะฉันรอเธออยู่เมื่อไหร่จะรู้เธอจะลุกขึ้นมา รอ ขอบพระคุณครับ ครับโอเคครับอาจารย์ครับได้เวลาวิเลย